ข้อมูลทั่วไปของผู้ขอรับการประเมิน ประวัติส่วนตัว นางสาวหยาดพิรุณ สุปัญญา ตำแหน่งครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะ ชำนาญการ สถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงสามัคคี สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกำแพงเพชร องค์ประกอบที่ หนึ่ง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐาน ด้านที่ หนึ่ง ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐาน ตำแหน่ง ด้านที่ หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าและบุคลากรของ สกร.อำเภอบึงสามัคคี มีส่วนร่วมในการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีส่วนร่วมในการกำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้น ตลอดจนนโยบายของต้นสังกัด ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัล สถานศึกษาต้นแบบการจัดการเรียนรู้ รูปแบบ Active Learning จังหวัดกำแพงเพชร สาม ปีต่อเนื่อง จากศึกษาธิการจังหวัด และยังมุ่งส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาครู ผู้สอนให้มีความรู้ โดยออกแบบการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ เช่น การจัดการเรียนรู้ผ่านระบบช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคล การใช้สื่อผ่าน คิว อาร์ Code YouTube และแอปพลิเคชันต่างๆ สถานศึกษามีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนในสถานศึกษาผ่านระบบนิเทศออนไลน์ มีการรายงานผลที่ส่งผลต่อการพัฒนาการจัดการเรียนรู้และสถานศึกษา ด้านที่ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาร่วมกับครูและบุคลากรในสถานศึกษาจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เป็นไปตามกฎระเบียบ ข้อบังคับและนโยบาย โดยใช้ข้อมูลความต้องการของผู้เรียนและสภาพปัญหาที่ต้องแก้ไข ตลอดจนการนำนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัดมาเป็นกรอบในการดำเนินงานสู่การกำหนดกิจกรรม แผนปฏิบัติการ แผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านที่ สาม ด้านการบริหาร การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ผู้บริหารสถานศึกษาได้กำหนดการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยนำหลักบริหารด้านหลักการวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มีการริเริ่มพัฒนานวัตกรรม โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ผู้บริหารสถานศึกษาให้ความสำคัญในการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ที่มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โดยมีการจัดทำบันทึกข้อตกลง ลงนามร่วมกันกับภาคีเครือข่าย เอ็ม โอ ยู การขอรับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย ยังได้รับเชิญเป็นวิทยากรให้ความรู้กับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ทั้งในเขตอำเภอและต่างอำเภอ ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่องด้วยการศึกษาค้นคว้าและพัฒนาความรู้ของตนเองอยู่เสมอ ประชุมอบรมสัมมนา ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้นำความรู้และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อผู้เรียนครูและสถานศึกษา และการบริหารงานด้านวิชาการ ส่วนที่สอง ระดับความสำเร็จตามข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่องการจัดการเรียนรู้ด้วยการใช้เทคโนโลยี รูปแบบบทเรียนออนไลน์ ผ่านกระบวนการเรียนรู้ Active Learning แก้ไขปัญหาผู้เรียนขาดทักษะการใช้เทคโนโลยี ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ พว สามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ของนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การประเมินองค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้ารักษาการผู้อำนวยการสถานศึกษา สกร.อำเภอบึงสามัคคี ปฏิบัติงานหน้าที่หัวหน้ากลุ่มอำนวยการมีหน้าที่บริหารจัดการส่งเสริมสนับสนุนกำกับดูแลการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล และได้รับแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนอำเภอบึงสามัคคี ขึ้นนำเสนอผลการดำเนินงานอำเภอ To be Number One ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การประเมินองค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณของวิชาชีพดังนี้ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ เอาใจใส่ในงานที่ได้รับผิดชอบ ระมัดระวังรักษาผลประโยชน์ต่อทางราชการ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี มีความรักความสามัคคีในหมู่คณะ อุทิศเวลาเสาร์อาทิตย์ให้กับการทำงานที่ได้รับมอบหมายเป็นพิเศษ รักษาผลประโยชน์และปฏิบัติตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด รวมถึงพิทักษ์รักษาสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญของทางศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ